สวัสดีสวัสดีเอฟซีบ้างสุขสุขคดีต่อฮาข้าวซูสัมสักแค่ปักเซจ้าพี่น้องเปิดภาพออกมาก็เห็นนกไหมน้อยง่ายๆจ้าเนาะกูได้ปลาฮากระเมียก้น้กงูนกงูปลาฮาหนอนไหมกระเมียพี่น้องนี่ไหนนกไหมนี่จ้าหนอนไหมเนาะอาหารเล้ง เดี๋ยวสักแค่ก็มาปอกนะมาจักเบิังสุไร้ลยนะมันไอ้สุนัขไอ้สุนัขไอ้สุนัขพี่น้องจักออกมากระชือว่าได้บังร้ายเติบเครื่องหมอห้งข่าวจ้าสักแค่กระสีนอ้หนุ่มอ่อนฟดพี่น้องจนหนำอันนี้ใส่ลงไปเลยว้าวแกงกินแรงจ้าพี่น้องตกใหม่ก่อนเนาะอันนี้ส่วนข้อมีไงเดืง โอ้โหปบ้านหอมใส่ไนี้ามี่าแ่้วก่อนกระตุกโบขอสื้อข้องอุ่วนสันจะใส่ดีด้วยนี่กะึ้งเออกะแกงมัแกวยังนี่อาถิม่นไหม่ายากาศมันอขอเสื้อเอาไปสียบซนยอดมัไปตะกิดอบู่า เอออันนเกิดขั้วน่ะมันยาวตัดออกเดือนได้รอเท่าไรพักอันนี้เนี่โอ้ลายเงี้ยปลี่ไม่ยันดีละโ่บางดอกบางมวงเป็นดอกเปนดอกจ้ากาลังแก๊ปป่ะไหไม่หญ่บ่เขินไม่ท่านไหนแก๊บเลืกเถอ ปูก uh, uh, ็ตลังขืนเนาะเดีล่อเท่าไหร่บ้างคะเออล่อสามสิบสี่หาลอพี่น้องเอ้ยเซนปลายสองเซนพอมีไหม นี่บางพักเปใหญ่ผู้นี่เพิ่ขอพังหอมเปรยใหญ่เออัวได้มันหังเอาัวได้ทีทีฮะผ่้าเอ้ดวบอกจะห้องแลานงนมไ่ด้เลาะ๋มันหลๆนะมันลอยลอยเลยเดีกวดี๋ยวบางมืองขอพักกระปูก มันใหญ่เลยเนาะตาเกิดดีดอกต่ว่าเกิดฝูเพราข้าก็เป็นดอกเอ๊ะพักไม่ใหญ่อันนี้เนาะฝนและเหตุเหือดใหญ่เหือดล้างบักใหญ่เลยห้ามขนาดนาบ้านก็ม่จะพักอะเอาไว้ใส่แกงใส่ยงเสียลองไปปลูกยีสูนมนละล็อกกะไรนะมันซุมอยู่เนาะ ไดพรอีตูแล้วจ้าใบแมงลักเอาไปแจงแจงน่อไหม่มากมเลยืออืออือสีหาโอ้ยแม่งย้ายรก็เติบนพ่อแล้วพอแล้ว ในพี่น้องสักแค่กระซิได้พักแ้วมีอะไรเอาไปปลูกเลยพี่น้องเดี๋ยวสักแค่สิพาพี่น้องล่องหวยกันเลยจ้ามาพี่น้องน้องกุ้งพาไปใส่โอ้น้องกุ้งพาไปหอสวนพี่น้องบางสวนมีไงโอ้หนิแหงกุ้งมีแต่สวนมากันยืนในบ้านกันแน่นพักหอมปนพี่น้องโอ้โอ้มันได้แก๊ปหอมกันร้ายเนาะมีไงเนาะมีไงดูงเนี่ยเอออ้วนเนี่ย โอ,อ้แท่นนี้เราปลูกเยี่ยมทันแล้วก็มี่ป้าน่องกุ้งผ้าลงไปฮอสสวนจ้าว่าดิป้าเดี๋ยวไปตามไปเบิงไปส้มน้ำกันเลยว่าสวนพักหน่องกุ้งไม่ยังแนป่ป้าป้าพี่น้องตอนนี้เป็นเม่ละซีโมงเหรจ้าเนาะโอ้ยสาแค่กันได้พี่น้องไอแล,นะลนน่นแลนนี่คนเดียวเลยแม่ก็เลยว่าคนเดียวแห้งฮาแต่พักมาปลูกอยู่เนาะ โอ้กับพ่อได้มีอาย่างละหน่อยย่างละหน่อยพี่น้องพ่อบริสุขากินเนาะอาสวนหน่อยกับหันมีครบทุกอย่างกับไข่ได้พี่น้องเนี้ยไปเบิ่งกันเลยเนาะสักแค่กระปูกับตั้งแต่ข้าวเคี่ยวขาวแหลวคนละแต่ว่าอันใดบางอย่างกับกำลังลูกไปนั่งกับมีเนาะไปเบิ่งไปส้มกันเลยมากวันนี้ ระบังเหยียบอพักปลูกเขาได้หรอกเปล่าอัวมีทะเบียอมมิต,อ,อ,มต,อ,มตอ่ะมักทัวพี่น้องระบ้างเหยียบเล้วค่ยคอยๆมาเล้วโว่เขบาบอกผนมาได้ตะปเห็นทางนี่พักห้องปอนสปริงปลูกสปริงพนไดขี่ไปขี่กายไว้อ้ขาขาไปหัว <laughs> โอเคมาสวนละพี่น้องของปูคนนคลของปูนี่เนาะงของปลูแม่หน้าพี่น้องถ้ามีดวระสิบดไายหากมันสื่อหยออนน้ำข้าจะมาปลูกพี่น้องเี่พงอ่อนแต่ว่าปลูกนี่ยอยากเกิดพี่น้องขั้นแนวนี่นี่สักแค่แบบหากม้สิเนปูกง่ายนี่น่าจะเนาะเดี๋ยวไปบ่งกันเลยจ้า สวนพักมียังแน่เนาะนี่อาถัวทั้งในสวนพี่น้องนี่ขามานในสวนเลยพี่น้องกะเห็นพักหอมเนาะเศรษอเค่กําลังปูกจ้าพี่น้องพักหอมโมทันมียังใส่เลยให้มันจับหะกอนเนาะอันนี้ก็สิเป็นเบี้ยพักบ่งเลยพี่น้องพักบ่งกําลังกําลังขืนจ้านีเนาะพักบองในเบี้ยพักบ่งอุ้ยทางหมดผ่านพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นอะผักกาดพี่น้องผักกาดตินมีอันนก้ะสิเป็นผักสีพี่น้องผักสีใจขี้หลายใชเนาะอันนั้นก็ผักกาดนี่ผักหอมอันนี้ก็สิเป็นนะผักอ่าอีสานขัเจ้าเอิ้นว่าผักสีเนาะด้ว่าอยู่บ้านสักแค่เอิ้นว่าผักหอมปลอมจ้ะนี่ผักหอมปลอมกำลังเกิดขี้เขียวขี้เี้ยว่น้องอันนี้ผักหอม อันนี้ผักกาดการบวงจ้าผักกาดดอกอ้อนี่สแค็งมาฮดมาสาวให้มันซุ่มเยู่พี่น้องเป็นยังสแค็งคือจังเอานีปอกเนาะเพราะว่ามันถึงแดดแห้งแล้วมันกระสิโยบลองแล้วพี่น้องนี่มันคือสิบสีโยบและนี่สแค็ก็สิออกมันคำเนยแล้วเนาะให้มันอันนี้นำหมอกนี่พี่น้องักกาดดอกผักกาดไข่ท่วาแกงอะไรเด็กกระสิไม่หมักทัวที่ว่า เกี่ยวขาเลยก็มาปลูกนะแม่เนาะอัศวินแดดซองพี่น้องอันนี้จะเป็นกอกบักทวดินเด้อจ้าเด้อผู้กอกบักทวดินจะเป็นบักทั่วกับโอ้ยพี่น้องปีนี้บักทั่วเป็นตาได้กินยอยูอย่ใบเงาะใบอันนี้มดเน,นาะเพียลงอันนี้ก็จะเป็นยาอีเมลเนาะพี่น้องเดบี้งยาอันนี้ก็จะเป็นเบียยาได้จ้าเด้อ โอ้เบ uh, ah, si, so, ah. ียร์ยาหดนี่สิปายหาผู้พี่น้องเดี๋ยวกะแค่พผ้าขึ้นไปบางตอนมาปลูกกับน้องกุ้งกับบาทุ่งกับอันนี้เนาะดิมักทัวพี่น้องปลูกแต่เฮิง์นแบบ่้ท่านงามอยู่พี่น้องเอ้ยฮะปลูกเต้พุดนะเด็กที่วัดสแค่ปลูกบางหมอกันนียพี่น้อง ถ้าให้เด็กเบิ่งคลิปกกเก่าๆนาะก็อานีเห็นพี่น้องนี่หม่อโม่โอ้หมองโม่ประเด,าานด็นไฟซะมาหล,ล,ลงหาคนะ,คะท่านน,นนี่นี่จเป็นบักัว่าซะแค่ว่าปลูกฮอกแถวแหละพี่น้องนี่ทัวเป็นขื่ออะไรพี่น้องซะแค่ว่าท่านไดนเฮ็ดอันนี้่เนาะี่พี่น้องของปลูกกะซิมีอยู่ซำไหนละจ้า บางสาวเอาสันบัวได้ฮอดโอ้ยแม่ป่าเออกระซ่องได้กินดอกแหนพี่แม่ป่าบ่าตเป็นได้ฮอดกับซีใต้ซ้ำบักทัวอยู่ท่อนนี่ย่างเป็นเนีนะดินมองห่ะเนาะเดี่ยเบียร์ยาพี่น้องเห็นะห่ะ ยาชื่อว่างามอยู่พี่น้องเดี๋ยวสะแขกไปปูกยิลมเพ่อนเอาไก่กับาหนามบางนาำเพ่อน่ะนามไปตั้งมาใกล้ๆหนึ่งได้พี่น้องเืีอยวกปเอาพักมาปุกให้กันงามสาวคนร้ยร้พี่น้องแต่ว่ายามเรียงโมคอลสิมีส่วนหมาขาจะมาหดงามสาว เดี๋ยวสักแค่โบมีมือเกาะน้ำเป็นขงสักแค่สีปลูกแล้วก็สีห้พี่น้องเบิ้งน้ำล้างเลยจ้ะเนาะ